ครั้ง กดอันนี้ค่ะ adjustment อ่ะก็คือแบบ
Adjustment ครับ
adjust เกี่ยวกับการ adjust หลักๆ เราจะใช้แค่นี้นี้แต่นี้จะมีเพิ่มขึ้นมาคือ calibrate ก็คือกด adjustment แล้วก็หัวข้อที่หนึ่งเลย quality quality คือคุณภาพ ก็คือตรงตัวกดเข้าไป
ครับ
quality แล้วก็ทำศูนย์หนึ่ง package ก็อ่ะมันจะทำอะไรบ้างก็คือมันจะทำ
ส่วนหนึ่ง
gamma gamma คือการเคลียร์ประจุบนหน้าดำทั้งหมด
ครับ
both side ก็คือทำพวกหน้าหลัง density balance ก็คืออ่าปรับสีให้สม่ำเสมอ
ครับผม
อ่ะแล้วก็ max den คือทำค่าสีสูงสุด แล้วก็ color den exact เนี่ยจะเป็น
ครับผม
full step
อ๋อมันจะบอกว่าทำอะไรบ้างโอเคครับ
ใช่แต่ทีเนี้ย default อ่ะมันจะเป็น T หนึ่งอยู่
ครับ
อ่า เราจะต้องเปลี่ยน แต่เนี้ยเปลี่ยนครั้งเดียว
ครับผม
อ่า แล้วก็ แต่จริงๆ both side ปิดไป both side คือค่าหน้าหลัง เราไว้ตั้งกับกระดาษนั้นๆ เราไม่ต้องทำ
อ๋อ กดถ้าถ้า
เลือกปิดเปิดบางหัวข้อได้
กดกดไว้มันจำไหม
ไม่จำ มันจะจำกับแค่กระดาษเทสอง
ต้อง อ๋อโอเค
อืม แล้วก็กด next ไปค่ะ เลือกเป็น เทสอง
both side มันต้องทำครั้งต่อครั้งอยู่แล้ว
ใช่ อันนี้เราก็ปิดไป
ดู อ๋อ
หรือจะเปิดไว้ได้หมด
โอเคครับ
อ่า ที่แค่ก็เป็นเทสองให้หมด
เปลี่ยน
เสร็จปุ๊บกดโอเค อ่ะ ก็คือทุกครั้งอ่ะพี่เข้ามา อ่ะเดี๋ยวออกให้ก่อน อ่ะ กด adjustment quality package
เปลี่ยนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่ะทีเนี้ยมันจะมีstep ประมาณนี้ เวลาทำรวมกันประมาณ
กดรอ
สิบสอง นาที ให้พี่สังเกตตรงนี้ว่าเป็น
สิบสองนาทีครับ
พี โอ ดี gross ก็คือเป็นมาตรฐานสีที่เราอิงเข้าข้างมาตรฐานคือ
อือฮึ
print ที่ B print ที่ B สีก็คือใกล้เคียงกัน
ได้ครับ
แล้วก็ให้เช็คเทตรงนี้ เทตรงนี้ต้องขึ้นเป็นเทสองตามที่เราเติมกระดาษ
เป็นสองครับ
สมมุติมันเด้งไปอยู่เทอื่นอ่ะ พี่ลืมไปแล้ว พี่ก็โทรมาหาบีก็ได้
อืม
นี่กด start
เดี๋ยวเซตในนี้เนาะ
อ่ะแต่ไป initial set ได้เพื่อเปลี่ยนเทหรือจะเอาค่าไหนออกกดเปลี่ยน
อ่าปุ๊บปุ๊บ ก็
อ่ะเทสองใช่
เลือกเท
next อีกมีเทสองแค่นี้ต้องมี
แล้วมีอะไรอีกไหม
adjust เทกับ density เทอ่ะ
หน้านี้ต้องดูอะไรไหม
ไม่ต้องดูค่ะ ถ้ามันเป็นเทสองอยู่แล้วก็โอเคได้เลย
แล้วก็โอเค อ่ะ
แล้วก็กด start
กดนี้ก็ได้กดนี้ก็ได้
ได้หมดใช่เท่านี้ก็คือรอมันทำทีละ step มันจะใช้เวลาที่สองนาทีเนี่ยพี่ไปพักเลย
โอเค
ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อตอนบ่าย
ได้ครับ
ก็คือพี่ดู target ที่พี่ช่างเขาเสร็จไว้กับเครื่อง อันนี้คือค่า target ค่าข้างเนี่ยค่ะ target den ก็คือเท่านี้ ทีเนี้ยวันเนี้ยเครื่องอะทำได้ประมาณนี้ ก็คือเท่ากับว่าสีดำน่าจะคล้ำขึ้น แต่ว่าไม่ได้หนีมาตรฐานก็คือบวกลบหกตรงเนี้ยต้องห้ามถึงสิบคือตัวเครื่องมันจะมีการปรับให้เรา
อืม
ทุกวัน
อืม
อ่ะก็คือปรับไปให้ ซี วาย เนี่ย ปรับไปประมาณลบห้าเพื่อให้ใกล้ ศูนย์จุดเก้าเก้า แต่ถ้าสมมติพี่ไม่มีไอ้พวกเนี้ยพี่จะไม่รู้เลยว่าพี่ต้องปรับเท่าไหร่ แต่เนี้ยตัวเนี้ยมันปรับให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ สี่ เอ็ม เนี่ย มันจะลดให้เรา M อาจจะแดงขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย C ก็ขึ้นนิดนึง แล้วก็ K ก็จะคล้ำขึ้นนิดนึงทีนี้ถ้าโดยรวมอะค่ะ
ครับผม
ตรงเนี้ยไม่ถึงสิบอะก็คือคิดว่าอยู่ในมาตรฐาน
อืม
อ่าที่ตัวเครื่องสามารถทำได้ ถ้าสมมติมันถึงสิบอะค่ะ แปลว่ามันปรับให้เราไม่ไหวแล้ว พี่โทรมาหานี่ก่อนก็ได้
สิบช่องช่องนี้
สิบทุกช่องบนสุดใช่ค่ะ ช่องอันนี้มันจะเป็นความหมายของ เอ ดี เจ value ก็คือ adjust แล้วปรับ
สิบสิบเป็นลบสิบหรือไม่มีลบ
มีทั้งลบสิบและบวกสิบก็คือห้ามถึงสิบ
อ๋อ ห้ามถึงเลขสิบ
ค่ะถ้าสมมติมันเป็นสิบแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวพี่พี่โทรมาหาหนึ่งนิดนึงก็ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปแนะนำว่าต้องไปทำยังไงอะไรต่อ
ได้
แล้วแล้วค่าสีเคลบหกนี่คือต่ำกว่า
บ้าง แต่ อ่าลบหกก็คือเขาลบให้เราเพื่อที่จะให้ใกล้ target บางทีสี K อ่อนมันอาจจะเป็นค่าบวกก็ได้ในแต่ละวันอ่ะเนี่ยเราต้องคอยสังเกต
อื ม
ใช่
อืมแล้วมาตรฐานมันจะต้องไว
สี มาตรฐานก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสี่ หนึ่งจุดแปดสี่ อันนี้คือ target target ก็คือเป้าหมายของเราค่าสีต้องได้เท่านี้ ที่เนี่ยเครื่องอ่ะปรับให้เราประมาณนี้
อ๋อ
คือตอนเนี้ยอยู่ใน target อ่าก็คือพี่ก็แค่สังเกตตัวข้างบนตรงนี้
อ๋อ
ห้ามให้มันเป็นแบบบวกลบสิบก็พอ
อ๋อ
แต่ถ้ามันถ้าเราทำทุกวันอ่ะ มันจะไม่เป็น
อืมอืม
มันจะหนีประมาณนี้นิดหน่อยบวกลบห้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ก็มีความนิดนึง อ่า แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงสิบอ่ะ แปลว่าเราไม่ค่อยได้ทำ แล้วสีมันปรับให้เราไม่ไหวแล้ว
อืม
มันก็จะเพี้ยน
ค่ะ
ก็คือจริงๆพี่ไม่ต้องทำอะไรแค่เติมกระดาษอะค่ะ อ่ะ อันนี้ขอออกเลยนะ อ่ะ
ได้ครับ
ก็คือพี่แค่เติมกระดาษใช่ไหมคะ อันนี้เราบอกว่าเราล็อกกระดาษ calibrate เครื่องเอาไว้ที่เทสองก็คือกระดาษบางพี่มีหน้าที่เติมกระดาษ
ร้อยยี่สิบแปดต้องอยู่
เทสอง
ต้องร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ใช่ค่ะไม่เกินร้อยห้าสิบแกรมอ่ะต้อง
ต้องมีต้องมีไว้
ค่ะค่ะ
มีติดกระดาษบางติดไว้ไว้ซับเครื่องไว้อะไรพวกนี้ด้วยอ่ะแล้วก็เข้า
ครับ
adjustment แล้วก็ quality แล้วก็ package แค่นี้
ครับ
แล้วก็รอไฟสีฟ้ากด start
ครับผม
เขาจะทำแกมมาเคลียร์ประจุไฟฟ้าบนหน้าดำก่อน แล้วก็ density balance คือความสม่ำเสมอของสี อ่ะแล้วก็
อืม
max den ก็คือค่าสีที่เขาจะปล่อยได้ในแต่ละวัน
อืม
color density control ก็คือจะ control ไอ้ค่าสีที่มันปล่อยออกมาแต่ละวัน exact คือ calibrate แบบ full step
อืม
อืมก็คือที่พี่ไม่ต้องรูดมือ คือปกติอะเราถ้าเรา calibrate เครื่องเฉยๆเราจะทำแค่ exact แต่อันเนี้ยเขาจะทำแบบหลาย step ให้เราเลยอ่ะทีเนี้ยพี่ก็ลองปล่อยงานได้เลยก็ออกมาโอเค
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวลองปริ้นไอ้ตัวกล่องสีดำไอ้กล่องสีน้ำตาลใช่ปะ
อ่ะ อ่ะลองตัวหนึ่ง
น้ำตาล
ไม่ได้
อ่ะ
อ่าอ่า
อันไหนนะ ไม่ใช่
นาราบราว
นารา N A เหรอคะ
N A
นา รา R A
R A
เนาะ search หาได้
ได้ใช่ค่ะ Image no เอา Image มาดูก่อนได้ปะ
อ่ะได้เพราะว่ามัน
ดับเทสาม
ยังไม่คิดค่าสีเออ
อีงูก็พี่ไล่ไปเลยใช่
ไม่เล่นเป็น
ขอไวขอไว
เอา <laughs> เหมือนพี่ทำไฟล์แหละ
ไวจัง ทำทรงกดเร็วแต่ว่ายังไง
จริงๆไม่ได้เลยเลย นารา black แล้วก็ต้องนารา brown ใช่ไหม
คาราบาวครับ
อันนี้ อ่าเดี๋ยวเราลองปริ้นมาดูอีกที
อ่า
คือถ้าอันเนี้ยมันล่ะเราก็กดแบบนี้ กด paper นี่
ไปไวเนี่ยเขาเรามาดูวิดีโอนี่เราจะทันไหมเนี่ย
ทาหนู พี่เขาแค่หลับตาเขาก็นึกออกแล้ว
คนอื่นอ่ะ
ได้พี่เขาเก่งนะ
กับป้า
พี่อันนี้ไวสุด